โพสต์ล่าสุดของกรีน อัษฎาพร เรียกได้ว่ากรีน อัษฎาพรกับพระเอกสุดหล่อธันวา สุริยจักรเพราะไม่มีภาพคู่ให้เห็นจนมีข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่นั้นเป็นคู่รักเลิกเงียบค่ะ แต่ล่าสุดกรีนธันวาได้ลงภาพคู่สุดมุ้งมิ้งในโมเมนต์กำลังฟินกับเมนูโอมากาเสะ กรีนได้อัดคลิปพร้อมตั้งคำถามหันไปถามธันวาด้วยประโยคที่ว่าไหนๆใครก็บอกว่าเราเลิกกัน ซึ่งทางด้านธันวาก็ตอบกลับมาว่าไม่เลิกกันแต่ขี้เกียจขึ้น IG กรีนที่พูดว่าแต่เราเคยเลิกกันอยู่พักหนึ่ง จากนั้นธันวาได้ตอบกลับแบบยิ้มๆว่าไม่ค่อยได้คุยกันเพราะเธอไลน์เรา และเมื่อส่อง IG ของธันวาเจ้าตัวได้ลงภาพคู่อย่างน่ารัก พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่าอร่อยแบบจริงจังมากเหมาะกับการง้อแฟนค่ะ งานนี้สื่อก็ไม่ต้องถามกรีนได้เล่าเอง ตั้งแต่เพราะคำว่าที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปี ยิ่งนานยิ่งผูกพันทำให้ลมพัดหวนอีกครั้งนั่นเองค่ะ